บิดขี้เกียจโชว์วงแขนขาวใสได้อย่างมั่นใจ จะยกแขนเสยผมทำอะไรก็มั่นใจค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าแอบใช้อะไร และเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าใช้อะไร ใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ วงแขนขาวใสไม่มีกลิ่นตัว แนะนำตัวนี้เลย ครีมรักแร้จาก Beauty Sense เห็นส่วนผสมของเขาแล้วก็แอบคิดซะว่าเป็นครีมทาหน้าซะอีก มันสุดมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวเนื้อครีมของเขานะคะ ก็บางเบา เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็ไม่เป็นคราบอีกด้วยค่ะ แต่เนื้อครีมเพียงแค่นิดเดียว ก็ทาได้ทั่ววงแขนแล้วค่ะ แค่นี้ก็โชว์วงแขนได้อย่างมั่นใจ จะใส่เสื้อผ้าโชว์วงแขนแค่ไหนก็มั่นใจค่ะ ใครที่เคยใช้แบบอื่นมาแล้วเป็นคราบติดเสื้อผ้าซักไม่ออก ยิ่งใช้นานยิ่งเป็นคราบหนา แนะนำ Beauty Sense เลยค่ะ แค่นี้ก็ลดปัญหากลิ่นตัว ผิวไม่เรียบเนียน และแถมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกออกไปได้อีกด้วย ใครที่มีปัญหารักแร้ดำต้องตัวนี้เลยค่ะ Beauty Sense แนะนำเลย Beauty Sense เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ เพียงซื้อครีมทารักแร้ แถมฟรี Brightening Soap เป็นสบู่ที่ใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจน กลูตาไทโอน น้ำนมข้าว แล้วก็วิตามินอ e, ีทำให้ผิวของเราสะอาด แล้วก็ปรับผิวให้กระจ่างใสเนียนนุ่มอีกด้วย อย่าลืมไปซื้อกันนะ